มาแล้วน้องมาแล้วทุกคนรับน้องค่ะ ไปรับน้องกันเลย เปิด ทุกคนน้องเป็นขี้เรื้อน อุ้ยน้องเป็นขี้เรื้อน เราต้องไปตามลูกศรนะคะ เฮ้ย น้องเป็นขี้เรื้อนอ่ะทุกคน เราซูมออกไม่ได้ด้วย อุ้ย หาบ้านให้น้อง เอา เฮ้ย สุนัข กรงน้องอยู่ไหน เรามีกรงให้น้องอยู่นะ น้อง โอ้ นี่ไง บ้านน้อง หรือว่า ยังไง มาแล้ว นี่เหรอ นี่คือกรงน้อง เรือเข้าไปข้างในดีกว่านะคะ ตอนนี้หกโมงมืดแล้ว ตัวน้องใหญ่เหมือนกันนะ อุ้ย ต้องรักษาน้อง นี่ไง กรงของน้อง เราต้องตั้งชื่อให้น้องด้วยไหมเนี่ย มาจ้า ลงจ้า ดรอป นี่ทุกคน ก็จะเป็นบ้านชั่วคราวของน้องนะคะ นี่ โอ้โห อุ้ย ไซบีเรียน น้องไซ อุ้ย น้องไซบีเรียน น้องไซบีเรียน อุ้ย อืม น้องเจนัส อุ้มน้อง เราสามารถอุ้มน้องได้นะคะ แล้วก็ปล่อยน้องลง แล้วก็ เป็นการ อุ้ย อันนี้เป็นการ โอ้โห โอ้โห สบายกว่านี้ไม่มีแล้วหนู โอ้โห เอ้ย รูป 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 กด คิว เพื่อดู status นะคะ ตอนนี้น้องน่าจะหิวนะ โอเค เราทำอะไรได้บ้างเนี่ย เรารับน้องมาแล้ว น้องอยู่ในกรงก่อนนะ เอ่อ เราต้องดูจากรายการข้างบนนะคะ ก็ต้องเปิดซื้อ โอ้ย เสียง ไปดูช็อป ร้านกัน โอ้ยอยู่นี่ เราต้องซื้ออาหารนะน้อง โอ้โห เรามีตังค์อยู่ พันสี่ร้อยเหรียญทุกคน โอเค พันสี่ร้อย ซื้อ เราต้องมีอะไรบ้าง ซื้ออาหาร ซื้อถ้วย ชาม ชามอาหารนะคะ น้ำ แล้วก็ชามน้ำ โอ้โห แยกด้วย แล้วก็ไปดูของในกล่องนะคะ โอเค ซื้ออย่างละหนึ่ง ซื้อไปจ่ายตังค์ด้วย ทั้งหมดนี้เท่าไหร่คะ โอ้โห เสียง เฮ้ย เราต้องไปดูที่หน้าบ้านแน่เลย น้องรอก่อนนะ รอก่อนนะจ๊ะ เอาออกทางไหนทีนี้ เหมือนจะมีอะไรมาส่ง ตอนนี้ห้าโมงแลง ห้าโมงแลง ห้าโมงเย็นแล้วจ้า ไปตรงไหน นี่ มีของจริงๆด้วยทุกคน ตอนนี้นะคะ เฮ้ย พัสดุมาส่งแล้วจ้า อุ้ย พัสดุมาส่ง นี่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ เราสามารถซื้อของได้ ยี่สิบสี่ชั่วโมง โอเค ปิด อุ้ย หายไปต่อหน้าต่อตาเลย โอเค กับข้าว เปิดให้น้องนะคะ ชามกับข้าวมาแล้วหนู อุ๊ย อุ๊ย โอเค อุ๊ย โอเค ยังไง หมอบ เฮ้ย น้องดีด เออ เรานั่งย่อได้ไหมเนี่ย ปึ้ง เอ้า คือโยนจังสั้น โอเค ไม่เป็นไร ให้อาหาร อุ๊ย เดี๋ยวนะ โอเค เอ่อ ยังงงๆอ๋อ ให้ดีๆไม่ได้เหรอ อ๋อ เป็นบั๊กปะเนี่ย เอาน้องกลัวหรือเปล่าอ่ะ นั่นนะคะท่านผู้ชม มันน่าจะเป็นบั๊ก โอเค เราให้อาหารเสร็จแล้วนะคะ ใจเย็นนะลูก เราต้องเทคแคร์น้อง โอ้ย ทำให้น้องหลับ เฮ้ย น้องมีความสุข โอ้ย น้อง อุ้ย น้องมีความสุข วันนี้ สิบโมงของเรานะคะ ออมก็ไปดูน้องหมาแล้วกันค่ะ ว่าจะเป็นยังไง เราต้อง อือหือ เขาบอกว่า น้องเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูข้างนอกนะคะ อู้ อุ้ย เราเปิดประตูทิ้งไว้หรือเปล่าเมื่อคืน อาจจะ โอ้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  เราลูบน้องให้น้องแบบอารมณ์ดีนิดนึง นี่ นี่แบบนี้ โอ้โห มีความสุข อุ้ย หน้าตาน้องดูสดใสขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย ตอนที่รับมากับช่างแตกต่างกันเหลือเกิน เอิมเราต้องให้อาหารน้องอีกแล้วสินะ ชาม แล้วน้องจะมากินไหมเนี่ยข้างใน ทำไมอ่ะ ฉันก็สงสัย ออมก็สงสัยเหมือนกัน โอ้โอเค รู้ว่าต้องเอามาให้ข้างนอกค่ะ ถ้าข้างนอกโยนโยนแล้วมัน โอเค โยนแล้วมัน โอ้ยอย่าทับซ้อนกันสิ เห็นไหมหนู โอเค อันนี้ชามชามน้ำ เอาน้ำให้น้องเฮ้ยอาหารก่อน ปึ๊บ ว้าว น้องดีใจ น้องมีอาหาร อ่ะ น้ำ แล้วทำไมไม่เห็นมีน้ำขึ้นเลย จริงๆ ถ้าเขาแบบมีน้ำให้ก็น่าจะดีนะคะ น้ำแบบจริงๆ ให้แบบเห็น จะได้รู้ว่าให้แล้ว โอ้เก่งมาก เอ้ยเก่งมาก หิวใช่ไหม ต่อไปนะคะ เขาบอกให้เราซื้อบอลของเล่น ห้าสิบเหรียญ โอ้โห การเลี้ยงสัตว์เนี่ยใช้ค่าใช้จ่ายเยอะอยู่นะทุกคน อุ้ย มาแล้ว มาแล้วทุกคน โดรนบินมาส่งแล้ว แป๊บๆก็เที่ยงแล้วค่ะ มาแล้ว โอ้โห มาส่งแบบทันท่วงที โอเค ปิด ไปเอาบอลให้น้องนะคะสำหรับ อี พี นี้ ก็คือให้อาหารแล้วก็เล่นกับน้อง ดูสิน้องยืนรออยู่ ช่วงนี้ก็มีตัวเดียวนะคะ ก็จะไม่ค่อยวุ่นวายเท่าไหร่ มาเร็วเอาไปให้ นี่ อุ้ย ซื้อมาให้แล้ว หนูเล่นเป็นเปล่า เล่นเป็นเปล่า นี่ โอ้ นี่ไง น้องเล่นเป็นนะทุกคน เฮ้ย เล่นเป็นอยู่ ว้าว นี่ งับ โอ้ ว้าว ทำเป็นเล่นไป อุ้ย นี่ ไปครับ อ๋อ คือไม่ครับ โอ้ นี่ไง ว้าว เล่นกับน้อง ว้าว อยู่นี่ อยู่นี่ ไป ปิ้ว ว้าว ไปรับสิหนู ว้าว นี่ เห็นไหม เห็นไหม ว้าว อุ๊ย กว้างมากๆนะคะ เหมาะกับการเลี้ยงสัตว์สุดๆ โอเค บ่ายโมงแล้วนะคะ แล้วเขาก็ให้ภารกิจเราคือ ออมเปิดแท็บเล็ตอีกแล้ว เปิดทำไม อย่าบอกนะว่าถ่ายรูป เราจะมาบุมือมาดูมุมถ่ายรูปน้อง เอ้ย น้องเล่น แชะ นี่ โอเค โอ้ น้องมาไหม น้องน้องน่าจะงงๆอยู่ มีคนมาดูแล้ว สวัสดีจ้า อืม น้องหมาเห่าเลย ก็เป็นการตอบโต้กันนะคะ สวัสดีคือเขาต้องการ รับเลี้ยงหมา คุณสามารถช่วยเขา เราสามารถช่วยเขาได้ไหมนะคะ ก็ต้องได้อยู่แล้ว ใช่ไหม มันแน่นอนอยู่แล้วค่ะ เพราะอะไร ก็เขามาที่ศูนย์พักพิง เราก็ต้องช่วยเขา อุ้ย น้องมองหน้า เจ้าของใหม่ มาเนี่ย อุ้ย เขาดู enjoy มากๆ ดูประวัติของเขานะคะ เขามีบ้านหลังใหญ่ อืม อุ้ย อืม เอ็นดู อ๋อ เขาเดินตามมาแล้ว มาทุกคนเราจะพา เขาไปหาเจนัสกันนะคะ น้องเจนัส วินี่ไง เจอแล้ว น้องอยู่นี่จ้า มองเจ้าของใหม่สิหนู นี่ ทำภารกิจเสร็จแล้ว เราก็ทำการ น่าจะต้องทำการมอบ มอบยังไงดี จับ อ่ะ เนี่ยเหรอ เอาไปจ้า <laughs> มองหน้ากัน เจอน้องแล้ว เราก็เอ่อทำการ สุดท้ายคือทำการพูดคุยนะคะ ว่าเขาจะรับน้องไปเรียนหรือเปล่า เขาบอกว่า yes โอเค ใช่เลย ชัวร์ ก็คือตอนนี้ก็เป็นการแบบส่งมอบน้องหมากันนะคะ ก็ขอให้เขาดูแลน้องหมาเป็นอย่างดีนะคะ อ่า แล้วเรามารับ มาส่งมอบตรง นี้เลยมืดๆนะคะ น้องได้บ้านแล้ว ภารกิจสำเร็จ อุ้ยได้เงินแปดสิบสี่เหรียญด้วย ไปส่งน้องกันทุกคน น้องมีเจ้าของใหม่แล้ว น้องมีเจ้าของ อ๋อ เป็นบั๊กปะเนี่ย เอาใคร ขึ้นมาวิ่งเล่นแถวนี้ หือ ใครขึ้นมาวิ่งเล่น อ๋อ ออกไปดีๆ น่าจะเป็นบั๊กของเกมนะทุกคน เฮ้ย หมา หมายืนงง ทำอะไรเนี่ย ออกไป โอ้ย เราช่วยไม่ได้นะคะ ได้แต่ปลอบเขา แล้วเมื่อกี้ใครวิ่งเข้ามาบ้านเรา งงมาก ได้ใช่ไหม โอเคทุกคนสำหรับ อี พี นี้ออมจะไป หลับไปนอนแล้วนะคะ ทุ่มหนึ่ง ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันค่ะ เพราะว่า อี พี นี้ อื้อหือ ไปส่งมอบน้องให้ถึงมือ คนรับเลี้ยงใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ เป็นบั๊กเล็กๆของเกม ก็นะคะ เป็นเดโมนะคะ เกมนี้ก็ถ้าใครสนใจที่จะมาช่วยออม บริหารสัตว์น้อยใหญ่ก็ได้นะคะ มาเข้าร่วม บ้าน เอ เอส ซี กันนะคะ สำหรับ อี พี นี้ไปแล้วน้องมาแบบยืนงงทำอะไร ไม่พาไปไหนสักที โอเค เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ น้องหมายืนงงแล้ว <laughs> เขาพาเจนัสไปแล้วค่ะทุกคน อืม บ๊ายบาย อืม ส่งน้องได้แค่นี้จริงๆ โชคดีนะจ๊ะ เจนัส รอเจนัสด้วย โอ้เขาทำดีนะเนี่ย